วิธีการแก้ฮุกนะคือตัวละครฮุกอะเดี๋ยวบอกจุดเด่นก่อนมันจะเอาเราที่อยู่ไกลๆเนี่ยมาหามันวิธีการแก้ง่ายนิดเดียวครับไปหาแม่ก่อนเลยขอสูตรอีกทีดิพี่สูตรการแก้แก้คืออะไรนะแก้มันสกิลฮุกเราไปอยู่ให้แก้มาจากฮุกมันจะกลายเป็นแค่สตันแก้มันสกิลฮุกเราไมอยู่ให้แก้มจากฮุกมันจะกลายเป็นแค่สตันโอเคโอเคพอดีผมว่าใช้แค่กับแก๊กตัวเดียวเนี่ยไปเลยมันล้างว่ะเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรวะน่า เราจะฟิกดูตึงๆถ้าเจอแก๊กให้เราประชิดถ้าเจอเอนโซให้เราวิ่งไปข้างหลังมันมันจะไม่งั้นเรากลับมาข้างหน้าอันนี้สูตรเจอแก๊กเจอเอนโซให้ยับยับที่ยัดยัดที่เฮ้ยเฮ้ยสองวอบสองรอบเลยอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาดเรื่องคอเกมสบายใจได้ครับคือจิตเขาประสบการณ์สูง เขาฟังทันอยู land. ่แล้วมีความหมายตลวยไอ้หมอนี่เอาจริงมาเล่นเอนโซ่เดี๋ยวเอ็มเอ็มเอนโซ่มาไงเ่ยเอนโซ่เพควกเอาจริงไงพวกเอาจริงไงพวกเอาจริงต้องโดนมึงกวนตีนกูเหรอเฮ้ยขอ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 มีไม้ก่อน เอ้ยหรือจะถือแก็จะไปโดนไอพวกเอาตีสุดโดนพี่นี่ไงโป๊กไงโป๊ะยูเอกงไม่เชื่อใจนี่เชื่อใจดิวะเชื่อใจจนถึงที่สุดอ่ะปูแทงอีอย่างแกจะติดมั่งเฉยไม่ได้ไม่ได้ไม่เชื่อใจไอตัวพุ่งมึงเยอะไปหรือเปล่าโอเคเราพุ่งเข้าไปหาเลยแล้วผมต้องเล่นอะไรวะเนี่ยแค่เราแหละแค่ดามแครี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 เลยแม่กี่องค์นี้วะกี่เลนแครี่แต่ตัวอะไรก็ได้อค่กี่เลนแครี่เลยเลือกแล้วมิกแผนเดิมนะมิกสองสอง ได้สองสี่ต่อเนแล้วิธีการแก้ฮุกนะคือตัวละครฮุกอ่ะเดี๋ยวบอกจุดเด่นก่อนมันจะเอาเราที่อยู่ไกลๆเนี่ยมาหามันวิธีการแก้ง่ายนิดเดียวครับไปหาแม่ก่อนเลยผมขอสูตรอีกทีดิสูตรการแก้แก้คืออะไรนะแย่งบอลสกิลฮุกเราไปอยู่ไอ้แก่มาจากฮุกมันจะกลายเป็นแค่สตันแย่งบอลสกิลฮุกเราไมอยู่ไอ้แก่มาจากฮุกมันจะกลายเป็นนแค่สตั คือเดินยัดเลยใช่ไหมเดินยัดไปเลยไม่ได้เลือมนจะกายเป็นแบบเป็นสกิลสตัรโง่ๆอ่ะอ้อ้นุ่มยังคิดได้ยังไงไอ้ัวเนี้เข้าใจเข้าใจว่าเราแผนต้นเกมเราอะพี่ยัดเลยปะนั่นแหละแผนต้นเกมนั่นแหละเอาอ้ยัดขยัดนี้คือแผนต้นเกมเหรอต้นเกมแล้วตามสี่สปเนี่ยไม่ทันเนี่ยโอ้ไม่ทันพี่โทษทีโทษทีเกมแรกของวันไม่ไหวไม่ไหวแล้วไ่ไไปไปไ

ให้มันังเจ็บแปลกๆนะแปลกไวไอวโกงเอาเอามันนีเอามันไอตัวนี้ตัวนี้มันสวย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 ่นแค่คืนสัรักเลยแค่คืนยสัักตอีกองนี่กูกูมโ่กูมโ่เอาบุกดิไปึดศื่ปการนี่ันอยู่กลางวะโดนติกดยับลวะเด็บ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 บอเ็บมา ยันเลยยันเลยเจ็บเจ็บยันเลยยันเลยันเลยตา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 ยกาไัอตอตัอตตัวไอไอตัวไัไอตัไตไอตไตัไตไไอตไตัตอยู่ไอตอตัไม่อตัอ ขุ้สอขุ้มสองตายองุ้มนึขุ้หนึุ้มหนึ่งหนงมอน่มหนึ่งขุมอนอุน่นงข้มหนุ้มหน่งขุ้มหนงุมหุ่มหน่งข้มอนมอนมามอน่่่่นโยไปโยไปโยครับผมมาผมมาด้วย

ไอ้แ่มันติกดึงผมพี่ชายมันกเ่้ิดไกไปเลยมันจะกัดมือผมแต่ดนมีสมชได้ทดเหรอมีเฟกเฟกมันไ่นีเฟกนไม่เฟกไอ้เ้ใคเดคนนี้เดี๋ยวไเด็กคนนี้มด็กานเอม้อนหมานหมานหมานานอย่าตายจาจานเฮ้ยมอน

รอแหลกเราอไม่รอแหลกหรเอไม่หนกก็ขนาดนี้ละรถเต็มด้วยเอาอีกไหมเอาอีกไหมเอ็นเลยไหมไปโหไม่กลับด้วยเอาตายด้วยเอาไงพี่แล้วเรากลับไหมหรือเราเราไปต่อ ไม่กลับไม่กลับไม่กลับไขว้มาไขว้มาสองบานพี่ไม่ตายโอ้โหจะแ้เกมมันเ้โอ้โหะพิการจริงดูแลนี่แกนแกนเชื่อใจมีหรอว่า ทำไคือคอคอกันแล้วอ่ะคอกันแล้วว่าเขาหลบสายต่อแล้วอ่ะนี่ตรงไหนเขาพลังอยู่คนเดียวเลยไอ้ใครไงดีนะกูดูกูคุมไม่อยู่แล้วกูคุมพลักไม่อยู่นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะนี่โยไมยกี่โยอีกแยสวยไปอีกพี่ปุ๊กไว้เออมสูบพิเศษมาได้ได้ ล้างลยาล้างยาล้างยาล้างคนดูผิดอัแทอยู่ตายเเล้างเต็ตายแล้วี่แย่แย่แย่โอ้โหตายเลยเหรอเนีใคบ้างทิ้งหลิลมอแล้วก็ตีเฮ้ยติดมางี้เลยเหรอครับ ม่ยิถอยหนอนะพี่ดูพี่ดูนะคิดว่าดีไหมอ๋อโอเคโอเคพอดีผมว่าใช้แค่กับแก๊กตัวเดียวเนี่ยไปเลยมันล้างวะไม่อะไรอะอะไรวะนาพี่ดูจะฟลิกอูตึงๆถ้าเจอแก๊กให้เราประชิดถ้าเจอเอ็นโซให้เราวิ่งไปข้างหลังมันมันจะไม่งัดเรากลับมาข้างหน้าอันนี้สูตรสูตรสูตสูตรสูตรซุปเปอร์ครีปถูกส่งออกสวมอดเนี่ยแหละยัากินด โดนครับพี่ชายอ้เอาอฮเจเออเรียบร้อยเฮ้ยอะไรอ่ะโอเฮ้ยไโอไรน้องตายแล้วพี่ตายแล้วอ่าพี่มิกโชว์ดีพี่ไปข้างหลังเขาจะึงไปข้างหน้า มันทำฮกโอเคไอ้เจมันไม่รู้จะงัดไปทางไหนไอ้เจมไปรีเถอะเจมไอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะไอ้เต้นไม่ได้ต่นเต้นไม่ได้เล่นต้นนะไอ้เจมไปวัดเจมจันไปแล้วครับสวยไอ้เจมช็อคเลยเดี๋ยวพวกกูตีปั๊มไอ้เจมช็อคเลยพวกกูตีปั๊มสดเลยเจมช็อค อะไรวะรอไอ้ตองไอ้ตองไอ้ตองไปไหนเอาไอ้ยัยบุงเลยกูเลยบอกพิกัดเธี๋ยวเดีเดีเดีไม่บ่อยตองไปไหนเอาตัวตองเลวไงเจอแก๊กเจอเอ Enzo ให้ยัดยัดพี่ยัดยัดพี่เฮ้ยเฮ้ยเสองรอบเลยอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาดอย่าให้มีครั้งที่สองเลย อยาอยาให้มีท่านที่สองนะแก๊กอ่าตาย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 ไห้ไอตัวเดียวเฮ้ยให้ผมคอยให้แก๊กเขาดูอีกทีหนึ่งได้ไหมพี่ตาฝาดหรือเปล่าผมต้องการความมั่นใจอ่ะพี่ชายเออเดี๋ยวนี่นายกำลังโยนเกมแล้วเนี่ยเฮ้ยอันนี้ก็กลับหลังเหมือนกันเยอะแล้วเยอะแล้วเฮ้ยไม่กลับหลังพี่เราเต็มเต็มเลยเออเราที่มันเอาจริง

ฝ่ยกลางฝ่ายกลางไมดีไม่ีไปพั้งนไปมงการมาเฮ้ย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 เฮ้เฮยเฮ้ยเฮ้ย้้ย้เเเเฮ้ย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 เฮยเฮ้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 ยเฮ เออไ่ไเออไอ้พวกร้านกินปูเยวเวยดยีไม่มีวเยียไม่มีาตตายแตไ่ัตายก่อนไปใช้ังเดียวจากมาแต่ละเกมอู้จูปูไอ้เนี่ยโหกระเดืองกระพังแลคือพี่เล่นกันอย่างนี้ทุกเกมก่อนที่ผมจะมาหรอใช่นะพี่ได้ไข่ได้ที่ห้ากูไปได้ที่้าได้ไงโมเนี่ยกูได้จะตยไม่ได้แกเกม ทำเกมขนาดนี้โอ้ยบอลได้แค่สามเป็เที่ยะมาเอาวิมสนุกขนาดนี้เนี่ยวิทย์เลยมันโกงอ่ะก็อก็โกงอ่ะก็แบนนะใช่ก็แบนนะมันมันแขกมันเล่นกันหมดเลยอะมันกระสุนอาตีมันกูดาวถึงวิอ่งศัตรูเข้ามารวมก็กดออกสามรอบอ่ะแล้วก็ฟิกเกอร์ีได้สี่รอบเฮ้ยรู้ตัวแก้ทางละกวางให้หมดได้ได้ได้วาด้วย อะไรวะานะมาเป็น<อ>สายเลยือดส <c oughs> ล,ลับกันลับกันป่ะเนียไม่ไม่โหมันเอาเลเตอร์มันมันเข้าใจผิดแล้วมันคิดว่าช้างลมแล้วก็เป็นอ้อยป่านี่คือมันกัดจากอันนี้ยมันมันผิดแล้วอันนี้นี่คือการดาับหลอกโมริตต้องมาสักศึกษาจากเราพวกเองโดนพวกพี่หลอกแล้วนะมันจะเล่นอะไรวะเนี่ยกีตาร์สุดท้ายต้องไปตำนานอะไรก็ได้ที่เป็นตำนานกินธรรมดาไปหรือเปล่าอ่ะตำนานจี๊ น่าจะพอเอาให้จำเลยเหรอนึงไม่ออที่บอกช้าเกินมามาพรอมแล้วเลตโกและตตโกเฮ้ยเตมลืมอีกแล้วแผดไงแผนเราไงบอดรอรดูไมด้เกิดอีกแล้วไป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 เดินดึงกรอเป่าวะดิอ่ะโดนดรอโอ้เป็นโคตรแบว่าความทรงจำเก่าเกา

ไปอยู่ไปยูไปยูไปยูไปยมามามาสะด้สด้สด้แล้วโยไมย่ไย่ไปลยไปเปยไปเลยไปยไปลยอ่ได้ไยุ่ปามานกินต่อยนี่ตำแหน่งไหนวะรับกระปพาะมาผมวมไอ้มได้่อยตำแหน่งไหนอ่ะอยลอยนะอ๋อลหลังชนฝามาด มันจะเกดมันกิดรเป็นผ้ังผิดกูได้ไหมไปต้องไปจิดอกไปได้ตกรพี่มันตีกรมันตีกรไม่ได้ไม่ได้มังกรไม่ได้มังกรไม่ได้กินมักรไม่ได้ผิดแผนผี่แผนแล้วต้องเข้าบู๊ไม่เป็นมเป็นไรไป็รต้อดูแลตัวเองบาเจ็บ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 าเจ็บ ไอ้จาา่ไม่ดูดมอดมอดมด่าเา่ไม่มีีกไม่มีดูดม่มีีกไม่มีดูดระปุกกระไม่มีดเลไม่มีีด้วยเลยไม่มีีด้เตเตอร์เรสมเลตเตอร์เสมเไม่อยากโดนยิงไม่ดุมได้ดมได้ดับบลูดับบลูกระเดื่องเลยะกระเดื่ อยัโนไอ้ท็อปดบดบนดตายแล้วพี่จะนัทเมินตนะแฮรวิสฮรวิฮรวิโอ้ตายแล้วนาคอนจะมานาคอนจะมานาคอจะมา ไปบอลไปบอลไปบอลบีกแล้วบุกแล้วสิบสิบมตูบียงานไปอย่ไปอยู่ไปอยไปอยมาอยู่มาอยทีมงานบอลมาวากูมาอีกกูมาอีกขวัญรายขวัญ้าะบอลสุีระเบิดกูแตนจบแตนใบไอ้นะก็ไม่กล้าะกไม่กล้าดัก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 ฟอรได้ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไ่ได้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 ด้ไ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 ได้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 ้ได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 ้้ได้ได้ไได้ได้ไดได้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 ไ

ไอ้แก๊กแก๊แก๊กมาแก๊กมาเร็งแก๊กมะเร็งด้งละพีมดึงแล้วเด้งไปแล้วด้งไปแล้วด้งไปแล้วเขาใส่หน้าแม่งเลยแม่งตูดเได้ได้ได้ต่อได้เออเออมาไงโอ้โหมันจับอย่างงี้ไม่เห็นกูหรอจับโค้ได้่ไไเ้า พาเลนพเลนพาเน่กินเยอะนกินเลยเข้าเข้าเต็มเลยนะเข้าเต็มเว็เลนะเบ้าเข้าเต็มเบาเต็มเเบาววนี้ไวตวนี้ไมดตอนนี้ไวหมดแกแกแกดล่นเลยเล่นเยเล่นเเล่นเปะกางนปรกถางยาเเป็นก่อนเปอนนะเป็นก่อน้วตะโนตะโนตะโนเปก่อนตะโนยิงอยู่ครับยิงอยู่จ เไปบชต้งแบีชิปหายแล้วชิบหายแล้วไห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 วเกมาเจมาบอสมาหมดหมดแล้วมันทีสองนี่โจสองไมยังยางยังยงยงยางยังไลยสอไปแล้วไบหลงโอ๊ยไม่ตายพี่ดีดีกดดีดีก็ตายอกดดีเป็นเ้าแล้วกดดีเปนเ้าเฮ้ยมันมันอยู่พวกนั้นรอพี่ ช like, girl, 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 girl. Help, girl ่ปะวะเ้มีปอาสอนระจ้าไปเดนี huh ่ไงช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยซับด้วยช่วยซับด้วยสวยยวอ้เข้ายยยข้างบนลราไม่หยุดเลยข้างบนลราไม่หยุดเลยนยกระจกไปเลย มากันทั้งแก๊งครับผมวอเกดวอเจบอเจ็เ้ไปด้วยฆ่าตจตายเว้ยอยากจะรอกอเข้าทอสวนออกไปแล้วตัวตัวตัว d a e มเล่นแท็กตัวแ็กไปเล่นดาเมจได้ได้ไดผมสลให้เดี๋ยผมสโลให้เยตอยู่เนี่ยอ้ขอตัวนี้ตักวอ่ะครับพี่ไปนบพี่พี่ิ

อิดโย่เอต yeah, yeah, ันปตันปอันปอรนตันปออะไรต่ออะไรตอยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่เก็บมากเก็บมากซ้ายซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยยิดตัวตายเอาได้เราได้เราได้เราได้นเอเลยมันไม่กลับไปเอเลยตัวเดียวคินตัวเดียวต้องโปรเทกต้องโปรเกระโดนไล่กระโดนไลกรโดนไล มันดุดมันฟิกด <si ้วยโอ้โหพวกนี้กูหลุดเราไปแล้วนาคอนมานาคอนมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะคอนมาไปแร้วพี่ไหวครับเดี๋ยวรอดับแดงรอกูดับรอกูดับแดงเจ้า่าลรังให้ไม่พอใจดูดิคนเรากูโดนอะไรอ่ะเอะไรอ่ะตักเต็มเต็มที่ตัวะเส มาทางนี้มาทางนี้พี่มาทางนี้รอดรอดทางนี้ทางนี้ทางนี้เจมเข้าได้เลยเจมเข้าได้เลยเฮ้ยอะไรอะอะไรอ่ะเข้าได้เลยเจมเข้าได้เลยไปช็อกได้ครับช็อกได้ช็อกได้นี่แก่ตัวแก่ถางเดี๋ยวบอลเลนูตัวโกงเหลือตัวโกง ทีเราได้มันแบบว่าเมาอีกเรื่งเปิดกึงได้ยืนแน่นนี้มันเข้ามาสีอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมมหมดเลยมหมดเลยอมหมดเลยเฮ้ยตีมาสามทางไปพี่ลากหรอใช่ๆลากไปลางไปลากลากลางลางลายลากลมลาลากลาล บนไปบนไปบนไปสวดได้นะที่นนาทีสวดได้เลยนะเกมเข้าไปลบแก๊กเลยลบแก๊กไปดิไปดิไี่เจมไปล็บแก๊กเลวไปลบแก๊กเยโอ้อะไรวะอะไรอถอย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 ไหมถอยไหมถอยไหมถอยไหม ไหไหไหแล้วจิ้ไวไหวไหวไวจัร์ตรไหวไวไหแปแปแปมันมาแน่มาแน่ี่มันมันลอยนี่ไปแล้ว่าะถึงแล้วพี่ผมถึงแล้วจะวิ่งใส่แก๊กเลยมาตามมากรมาตามกัรตามการะวิ่งใส่หลอกนี่ไ่เลย่าไม่เลยมามามมันแล้มแลมแล

ได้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 พริจับแปพอเิ่อยากแปมากอยากแปมากเดี๋ยวเชิงไว้เชิไว้ไม่ให้มันแปอย่าให้มันแกโมีค้องไปนะมีคน้ไดเกยมาแล้วช็ไต้แมกเลยคาร์อครบอครับอครบอนี่นียืนเรียงกระดานหคนให้มันเลือกเอาเจ้าใครใครเป็นผู้โชคดีมา5้าคนได้ไหให้มันเลือกเอาเรียงหน้ากระดานใคร้โชคดีมดิอก เฮี่กูสินะเเลีกุ้กุรกิะไอ่ไม่พูดงเรื่อก่อนพี่ไม่เรืองผมสรอบเลยเวมาคุชมกีาเตายเลยดิขอบคุณมากขอบคุณมากก็ฝากกดติดตามทุกช่องเลยนะครับทุกทางเลยนะครับ ก็ออกมอสสตรีมในแอปแดงใช่ปะมอสมีมาร์กเอฟโค F o, แอปแดงหมดเลยนะครับแล้วก็ดิตามเพื่อนผมได้ครับ